สวัสดีครับ TeeHuay Channel อาร์เซนอลแฟนคลับครับผม วันนี้วันอังคารที่ 15 ตุลาคมครับ 2567 นะครับ ก็คิดว่าวันนี้หลายท่านคงจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่กันแล้วนะ หลังจากที่หยุดกันไป 3 วันนะ ก็ ขอให้มีความสุขกันในการทำงานด้วยนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้พักผ่อนก็ขอให้ได้พักผ่อนให้เต็มที่ นะก็ช่วงนี้ ตามหาบอสต้าอยู่ เอ๊ะตั้งแต่พักเบรกมา 2 สัปดาห์นี้ไม่เห็นบอสต้าเลยนะครับ <laughs> เราก็รอบอสต้าจะสัมภาษณ์อะไรบ้างไหมนะ แต่ว่าคิดว่าอีก 3-4 วันเนี้ย 2-3 วันเนี้ย บอสต้าน่าจะออกมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความพร้อมที่เราจะต้องเตะในวันเสาร์นี้นะครับ ช่วงนี้บอสต้าไม่มาแต่มีบอสพอล บอสพอล <laughs> บอสพอลออกสัมภาษณ์บรรดาบอสบอสเต็มเหนียวเลยออกมาสัมภาษณ์โดยเฉพาะเมื่อวานนี้ไฮไลท์เลยนะ บอสพอลโหออกมาสัมภาษณ์รายการโหนกระสอบใช่ไหม <laughs> แล้วก็ทิ้งประโยคเด็ดครับเรื่องรายได้ของบรรดาบอสบอสทั้งหลาย แค่ประโยคนั้นประโยคเดียวครับ เกม <laughs> เกม เกมเลย ตอนนี้ราศีคนที่จะติดคุกนะ ราศีสำหรับคนที่มีแววจะติดคุกก็พวกราศีกันเนี่ยราศีมีนเนี่ยราศีแซม <laughs> พวกนี้มีโอกาสติดคุกนะ ก็ว่ากันละกันนะแต่รอบอสต้าเราสัมภาษณ์ก่อนนะครับ วันหยุดก็ยังสั่งกัน ครับขอบคุณล่วงหน้าจริงๆครับสำหรับน้ำใจที่มีให้กับTeeHuayนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่อง โดยเฉพาะหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับมาส่งทุกวันนะแพ็คกันอุตลุดเลยนะครับ ของมีตลอดนะครับ ช่วงนี้ นะแล้วก็ของจะมาใหม่ๆ พี่น้องรับประกันได้ครับ จะมีอายุอยู่ 3 เดือนนะครับผมมั่นใจครับ มั่นใจว่าท่านเปิดปั๊บเนี่ยมันอยู่ไม่ถึง 3 ชั่วโมงแน่นอน อร่อยอร่อย <laughs> อร่อยแน่นอนสุโค่ยนะครับ แล้วก็ ไม่มีสารกันบูดไม่มีสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นครับ เป็นหมึกแก้วเกรด A มาถึงปั๊บผ่านกรรมวิธีครับทำความสะอาดแล้วก็อบนะ ตามขั้นตอนของร้านแล้วออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมเอามาแพ็กเกจหีบห่อเองแน่นๆเลยดูเนี่ย100 กรัม นี่100 กรัมนะครับ พี่น้องบอกโคตรเยอะเลยนะ ก็100 กรัมครับ320 บาท ส่งทั่วไทย แต่ถ้าท่านส่งสั่ง 3 กล่อง ผมคิดแค่ 300 บาทต่อกล่องเท่านั้นเอง ฝากขอบพระคุณด้วยเป็นอ้อมใจ เป็นกำลังใจ ฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้อง FC ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณล่วงหน้านะครับผม เดี๋ยว ถ้ารอน้ำจิ้มมาเมื่อไหร่ก็จะมีบรรจุมานั้นแต่ก็ต้องเวลาพูดคุยก็ต้องบอกกันแหละต้องการไหมต้องการน้ำจิ้มไหมไม่ต้องการไหมอะไรเงี้ยนะโอเคฝากไปด้วยกันครับ หมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับ เมื่อคืนนี้แม่ก็เป็นการทิ้งท้ายส่งความสุขให้กับพวกเราชาวไทยนะในช่วงของวันหยุดสุดท้ายนะครับเมื่อคืนนี้ฟุตบอลทีมชาติไทยครับ ลงเตะชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครับแหมครั้งที่50นะแล้วก็โอ้โหก็ถือว่าสู้กันสนุก ต้องชื่นชมแฟนบอล นะการไปเตะที่สนามติณสูลานนท์ที่สงขลาเนี่ยโอ้โหสร้างบรรยากาศให้ดีมากๆนะครับแฟนบอลเข้าไปเต็มความจุเลยแล้วก็เมื่อวานนี้ฟ้าฝนเป็นใจหลังจากที่แมตช์แรกโอ้โหฝนตกกันนะครับเมื่อวานนี้ฟ้าฝนเป็นใจจริงๆแล้วก็นักเตะทีมชาติไทยมาลงใส่ชุดเหลือง สุดยอดจริงๆใครที่เป็นครีเอทีฟใครที่เป็นคอนเทนต์ใครที่เป็นฝ่ายจัดการ สุดยอดนะครับคุณสุดยอดมากนะวันสำคัญอย่างนี้แล้วก็เป็นแบบนี้นะสวยด้วยเสื้อทีมชาติไทยชุดสีเหลืองนะสุดยอดจริงชิงกับซีเรียนะก็เกือบไป เรานำไปก่อนนะครับแล้วก็ถูกตีเสมอไอ้ลูกที่พลาดนั้นก็ไม่ว่ากันแล้วกันนะมันเป็นความผิดพลาดก็ให้เขาไปแก้ไขกันเอง กำลังจะเตะจุดโทษแล้วเพราะจบ90จะไม่มีต่อเวลานะ ไม่ต่อเวลายิงจุดโทษเราก็เสียวแล้วนึกเอาแล้วแม่งแน่แต่ที่ช่วงนั้นทีมชาติไทยยังบุกต่อแล้วมาได้ประตูจากไอ้ซ้ายฟ้าสั่งของคนตัวเล็กครับกัปตันเช่ เจชนาทิพย์ครับสงกสินโอ้โหซัดเข้าไปเท้าซ้าย บอลหายฟุบเข้าไปเลยนะโอ้ทำให้ทีมชาติไทยเฉือนชนะไป2-1นะครับเจก็เป็น แมนออฟเดอะแมตช์ด้วยโอ้โหก็ สุดยอดนะครับเป็นการคว้าแชมป์ในรอบ7ปีนะ7ปีหลังมาสุดนี่เราไม่เคยคว้าแชมป์เลยนะครับ เป็นรองแชมป์มั่งที่3มั่งที่4มั่งนะแต่ปีนี้ครับโอ้โหเรา ผมบอกว่าผมให้ความสำคัญถ้วยนี้มากๆนะเพราะว่ามันเป็นถ้วยสูงสุดนะ เป็นถ้วยของคิงนะครับเพราะนั้นก็ให้ความสำคัญจริงแล้วก็นักเตะก็วิ่งกันถวายหัวนะครับเป็นการคว้าแชมป์ในรอบ7ปีแล้วก็เป็นการคว้าแชมป์สมัยที่16จาก50ครั้งที่ผ่านมานะครับเพราะมันบอลไม่ใช่หมูนะ ทีมต่างๆที่เอาเข้ามาก็เป็นทีมเก่งๆมีทีมที่แบบมี คุณภาพทั้งนั้นนะครับแล้วก็ จากการที่มาแข่ง ต่างจังหวัดใน King Cup เนี่ยนี่เป็นครั้งแรกเลยที่มาคว้าแชมป์ในนอกกรุงเทพมหานคร นะ <laughs> นอกนั้นโอ้ไม่เคยได้เลยนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้เห็นนะครับ สิ่งได้เห็นชุดนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลง คือมาตาดาอิชินะครับ กล้าที่จะเรียกนักเตะใหม่ๆกล้าที่จะได้ลองของใหม่ๆผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นนานละนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเผื่อเป็นแมตช์เอเชียนคัพที่จะรออยู่ปลายปีนี้ก็เดี๋ยวผสมผสานกันว่ากันอีกทีเป็นการเตรียมทีมกันยาวๆครับก็ขอให้โชคดีและการมาถูกทางแล้วนะตอนนี้เราใช้Japan Model นะในการทำทีมครับไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่แล้วก็ทีมสตาฟนี่ก็เป็นญี่ปุ่นดังนั้นก็ค่อนข้างที่ไว้ใจได้เรื่องของระเบียบวินัยนะสำคัญคือระเบียบวินัยนะแล้วก็พละกำลังเดี๋ยวเราก็ตามดูอ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนะครับคุณทำให้พวกเรามีความสุขจริงสุดยอดจริงๆนะ <laughs> มาเริ่มเมื่อคืนบ้างเมื่อคืนนี้ เบลเยียมกับฝรั่งเศสครับเลโดทอสซาประทะวิลเลียมซาลิบานะก็ ฝรั่งเศสบุกไปชนะ 2-1 โดยที่2คนก็วิ่งกันจนจบ 90 นาทีไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นนะครับคาราฟิโอลี่ครับลงเล่นเต็มเกมให้กับอิตาลีในการบุก เสมอชนะอิสราเอลไป 1-0 ก็เป็นการปิด ซีรีส์ช่วงนี้ก่อนของทีมชาตินะครับทั้ง3คนเดี๋ยวก็จะกลับมาอาร์เซนอลนะด้วยสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์ <laughs> ค่อนข้างที่สมบูรณ์เหลืออีก2คนพรุ่งนี้ตอนจาก 7 โมงเช้าครับ วิลเลียมซาลิบากับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่จะลงเตะให้ทีมชาติบราซิลกับเปรูแต่ ล่าสุดมีข่าวว่า กาเบรียลมาร์ติเนลลี่มีอาการไม่สมบูรณ์เกิดอะไรขึ้นอีก <laughs> เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วสำหรับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่นะครับก็ เดี๋ยวต้องตามเช็คครับเขาบอกมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อเนาะอาจจะพลาดก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องส่งลง นะมาร์ตี้กลับบ้าน <laughs> ออกไปได้ไม่ได้ต้องรอกลับพร้อมพี่ใหญ่ <laughs> หนีกลับก่อนไม่ได้ยังไงก็ต้องรอพร้อมกลับมากันเยอะเพราะเครื่องจะไปรับพร้อมกันนะยังไงก็ถ้าไม่สมบูรณ์ก็โค้ชบราซิลชื่ออะไรตอนนี้ผมจำไม่ได้มันต้องเอาลงแล้วกันเนาะให้น้องมันพัก <laughs> เดี๋ยวงานเข้านะรู้สึกไม่ค่อยดีก็นั่นแหละแจ้งให้โค้ชทราบแล้วก็ขอพักไปก่อนแน่เป็นการ save ตัวเองนะครับก็เหลือ2คนสุดท้ายในช่วงทีมชาตินี้นะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้ไปดันมีข่าวบาดเจ็บขึ้นมาอีกแล้วโอ้โห จะไปไม่สุดกันก็ตรงนี้แหละสำหรับในรายของทาเครุโทมิยสึนะครับ มีอาการบาดเจ็บนะบริเวณหัวเข่าที่เดิมเลย นะ คือไม่ได้ จะพูดยังไงดี โทมิลงเตะให้ทีมชาติญี่ปุ่นตอนเดือนจูนนี่อะไรวะกรกฎาใช่ไหมจูนนี่มิถุนา ลงเตะมิถุนานะครับแล้วก็เตะให้ทีมชาติญี่ปุ่นชนะอะไรไม่รู้อะหลังจากนั้นเปิดฤดูกาลอะไรมาต่างๆมีช่วงของ pre season เนี่ย ยาวเลย บาดเจ็บยาวเลยนะครับแล้วก็ช่วงเปิดฤดูกาลก็ยาวมาเลยไม่ได้ลง นะเพราะเจ็บจากทีมชาตินั้นน่ะเจ็บหัวเข่านี่แหละเจ็บจากทีมชาติน่ะแล้วก็ยาวมาเลยตั้งกี่เดือนแล้วนะครับจนล่าสุดเพิ่งมาลงให้กับอาร์เซนอลในแมตช์ที่เราชนะเซาท์แฮมป์ตัน ในนาทีที่84ก็คือเล่น 6-7 นาทีสุดท้ายอ่ะ 6-7 นาทีสุดท้ายเท่านั้นเองครับจากข่าวบอกว่า มีอาการบาดเจ็บหัวเข่าในเกมพบเซาท์แฮมป์ตัน เราก็ย้อนไปดูเลยนะเฮ้ย มึงเล่น6 นาทีนะโทมิ มึงเจ็บตรงไหนวะ กลายเป็นเจ็บหัวเข่าเฉยเลยพี่น้องและกระแส แจ้งมา อาจต้องพัก6 เดือน เฮ้ยไม่6 เดือน1 เดือนโอ้ยขออภัยพูดผิดขออภัย ต้อง พัก1 เดือนนะครับสำหรับในการที่เราต้องขาดหายโทมิไปเพราะนั้น เนี่ยผมกลัวสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะไปไม่สุด นักเตะต่างๆที่มีพอมีปัญหาอาการบาดเจ็บและ บางคนมีอาการบาดเจ็บปั้งแล้วก็กลับมาโอเคปกติ นะมีบาดเจ็บหนักๆอะไรก็กลับมาก็ปกติแต่บางคนอาจจะเจ็บเนี่ยเจ็บเล็กเจ็บน้อยแต่เจ็บบ่อยๆนะตัวอย่างมีชัดๆเลยที่เราเคยได้เห็นนะครับตัวของดิยาบี้ใครจำได้ไหมนิววิเอล่าเลยตอนนั้น ดิยาบี้นี่ถือว่าเป็นไอ้แมงมุมอ่ะโอ้โหโคตรเล่นดีเลยกองกลางตอนนั้นผมโอ้โหไอ้ทรงนี้แม่งสุดยอดแต่มันเกิดมีอาการบาดเจ็บบ่อยมาก จนใครๆก็ตั้งฉายาเป็นผอ.โรงพยาบาลไปแล้วสำหรับดิยาบี้จนในที่สุดก็ไปไม่สุดกับอาร์เซนอลนะครับโทมัสโลซิกกี้ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์มันก็ดีเลยมาเล่นกับเราช่วงแรกก็ดีมากๆนะครับแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บรบกวนสุดท้ายก็ต้องจบนะ แล้วก็มีใครอ่ะมีอารอนแรมซี่ฟอร์มดีแหละถูกเตะขาหักไอ้ใครว่าของสโต๊กอ่ะนะรวมถึงทั้งตัวของแจ็ควิลเชียร์อีกคนหนึ่ง เนี่ยพอพวกนี้พอมีอาการบาดเจ็บแล้วปุ๊บ กลับมาโอ้โหจะเล่นดีซ้ำแล้วก็พัวแล้วก็จบเนี่ยผมห่วงโทมิตรงนี้แหละว่า จะไปไม่สุดกับอาร์เซนอลเพราะอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็พลาดเนี่ยพลาดอย่างน้อยพลาด1 เดือนแล้วทั้งๆที่เพิ่งลงให้อาร์เซนอลในฤดูกาลนี้6 นาที อู้โห นะก็ต้องส่งกำลังใจช่วยแล้วกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะผมก็ไม่อยากให้นักเตะเราเจ็บขนาดนี้นะเพราะว่า คือ ต้องยอมรับพอเขาย้ายมาก็ทรงดีนะครับบางคนบอกโหเอามาขายเสื้อเปล่าแต่ว่า ผมกลับมองว่าเฮ้ยเขาเล่นที่อิตาลีค่อนข้างดีแล้วมาก็ถือว่าโชว์ฟอร์มดีนะแต่พอเจออาการบาดเจ็บแล้วมันเจ็บซ้ำๆเจ็บที่เดิมเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกเนี่ย มันก็ทำให้นักเตะแหยง พอแหยงเนี่ยจากแมตช์ล่าสุด6 นาทีลงไปเล่นไม่เจ็บตรงไหนวะโอ้โห นะก็ ค่อนข้างที่จะ เซ็งๆอีกแล้ว <laughs> ในร่องไหนก็ต้องลุ้นบุกโยซาก้านะว่ากลับมาจะเป็นยังไงแต่ก็ทีมแพทย์ก็บอกแล้วว่าไม่หนักมีโอกาสที่จะลงวิ่งฟิตปลอเลยนะครับในแมตช์ที่จะเจอบอลหมัดด้วยเดี๋ยวจะให้ดูด้วยว่าในช่วงครึ่งเดือนที่เหลือเนี่ยของอาร์เซนอลเราเจอใครบ้างรวมทั้งอันดับ1ลิเวอร์พูลอันดับ2แมนซิตี้อันดับ3อาร์เซนอลเจอใครบ้างและโปรแกรมของพี่แกนะ คล้ายๆกันเลยเหมือนกันเลยแต่ทั้ง พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกขั้น พรีเมียร์ลีกแล้วก็บาวครับปิดท้ายเดือนโอ้โหวันนั้นเดี๋ยวมาไล่เรียงกันละกันนะครับอีกข่าวนึงก็คือในรายของพี่หมึกโทมัสปาเต้ พี่หมึกโทมัสปาเต้ตอนนี้มีข่าวนะ ของเราตอนนั้นมีข่าวเนี่ยว่า อาร์เซนอลพร้อมต่อสัญญา1+1ให้นะครับเนี่ยพร้อมต่อสัญญา1+1แต่ก็แหล่งข่าวก็แจ้งมาว่าบาร์ซ่าอาจจะเข้ามาแจมเพราะว่ารู้ว่าพี่หมึกสัญญากำลังจะหมดอาจจะเข้ามาฉกฟรี <laughs> อาจจะเข้ามาฉกฟรีมกราคมนี้ถ้าพี่หมึกยังไม่เซ็นต่อสัญญากับอาร์เซนอล มกราคมมีสิทธิ์ที่จะคุยได้เลยนะครับและมีสิทธิ์จะเซ็นล่วงหน้าด้วยเพราะนั้นเดี๋ยวลองดูกันนะว่าพี่หมึกอยากจะอยู่ท้าทายกับอาร์เซนอลไหมนะครับพี่หมึกอยากจะเล่น เพื่อความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งไหมก่อนที่จะจบชีวิตค้าแข้งจะปิดชีวิตการค้าแข้งที่อาร์เซนอลด้วยการมีออปชั่น 1+1 หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็เดี๋ยวลองตามดูครับใจผมแล้วก็เพื่อนๆหลายคนในห้องก็เคยบอกกันแล้วนะว่าแหมยังไงก็อยากให้พี่หมึกอยู่ต่อว่ะ <laughs> นะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูโปรแกรมของทั้ง3ทีม นะครับในการลุ้นแชมป์ผมเอาแค่3ทีมนะบอกเลยตรงทีมอื่นผมไม่ได้มองเลยนะไม่ได้ขิงไม่ได้ทีมอื่นนะแต่ว่ามองดูทรงดูด้วยรูปทรงรูปเกมแล้ว เหลือ3ทีม นะเดี๋ยววันที่20ลิเวอร์พูลแข่งหลัง ของเราแข่งก่อน ของเราจะเตะ19นะแล้วก็ซิตี้กับลิเวอร์พูลจะเตะ20ของเราเดี๋ยวของเราจะลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปเยือนเชลซีเปิดบ้านเจอเชลซีลิเวอร์พูลช่วงนี้เดี๋ยวหนัก เจอของจริงนะหลังจากที่ ช่วงเปิดฤดูกาลยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะเจอกับ เชลซีนะเจอกับเชลซีหลังจากนั้นจะต้องไปเยือนอาร์เบไลป์ซิกในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโอ้โห เป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลคงจะต้องมีอาการเสียวเกรงมั่งละเหมือนกับที่เราเคยเป็นเมื่อช่วงที่1เดือนกว่าๆที่ผ่านมา เดี๋ยวลิเวอร์พูล เปิดบ้านเจอเชลซีนะครับไปเยือนอาร์เบไลป์ซิกหลังจากจบอาร์เบไลป์ซิกวันที่24แล้ววันที่27มาเยือนเอมิเรตเจออาร์เซนอล <laughs> นี่แหละโอ้โหแม่สำคัญแล้วก็ปิดเดือนตุลาคมครับด้วยการเตะ คาราบาวครับนะครับรอบที่4ด้วยการไปเยือนไบรตันคาราบาวครับผมขอตัดเอาไว้ก่อนนะขอตัดเอาไว้ก่อนถือว่ามันไม่ นะเดี๋ยวอาจจะมีการส่งตัว rotation ตัววัยรุ่นตัวสำรองลงอันนี้ค่อยว่ากัน แต่3แมตช์ หนักๆของลิเวอร์พูลรออยู่ในซีรีส์นี้แหละ รู้กันว่าพี่เขาจะผ่านไม่ได้เพราะสถานะตอนนี้ก็ต้องยอมรับนะครับลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นจ่าฝูงอยู่นะนำเป็นจ่าฝูงครับเพราะนั้นอันนี้คือบททดสอบของ พี่สล็อตพร้อมกับลูกทีมมาในของซิตี้บ้างซิตี้ยังคงเจองานเบาอ่ะ แหมโปรแกรมช่วงแรกๆนี่เอื้ออำนวยให้ซิตี้มากเลยนะครับ จริงๆนะซิตี้เนี่ยกลับมาหลังจากเบรกทีมชาติจะเตะกับ บุกไปเยือนวูฟแฮมตัน นะบุกไปเยือนวูฟแฮมตันก็ไม่รู้ว่าวูฟจะ ไหวไหมแต่ซิตี้ก็คงขาดตัวนะอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวมาดูท้ายๆกันช่วงวันศุกร์เสาร์เนี่ยรู้ว่าตัวจะ full team ไหม ซิตี้ต้องไปเยือนวูฟแฮมตัน หลังจากนั้นเปิดบ้านเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอสปาร์ตาปราก รูปปากรอ นะก่อนจบสปาร์ตาปราก กลับมาเตะพรีเมียร์ลีกเจอแอรอนแรมเดล <laughs> เปิดบ้านเจอเซาท์แฮมตันโอ้โห อะไรโปรแกรมคุณจะขนมหวานเจี๊ยบเลยขนาดนี้นะสำหรับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก่อนที่คาราบาวครับรอบ 4อันนี้หนักหน่อยเป็นศึกใหญ่ต้องไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์นะอันนี้ก็คือโปรแกรมของซิตี้ค่อนข้างที่แบบแม่เบาๆจุ๋มจิ๋มจิ้มลิ้มจริงๆนะ มาอาร์เซนอลครับเดี๋ยววันเสาร์เนี้ยเตะดึก 5 ทุ่มครึ่งครับต้องไปเยือนบอร์นมัธนะ <laughs> เจอบอร์นมัธไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาเราจะ ฟอร์มค่อนข้างคงอยู่แต่ว่าการไปเยือน ไม่ใช่เรื่องง่ายเดี๋ยววันพฤหัสเสาร์พฤหัสศุกร์เดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์วิจารณ์ถึงแมตช์ที่จะเจอกับบอร์นมัธอีกทีละกันนะครับ เตะจากบอร์นมัธเรามาเปิดบ้านเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับหลังจากที่เรามี4แต้มจะเจอชัคตาร์โดเนต <laughs> ทีมเก่าใช่ไหมชัคตาร์โดเนตทีมเก่าของไอ้มูดิกก็บอกว่าน่าจะใช่นะน่าจะใช่นะครับหลังจากนั้นพอจบจากแมตช์ชัคตาร์โดเนต23 27เราทำศึกใหญ่แล้วครับ ทำศึกใหญ่ครับเปิดบ้านเอมิเรตต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลนี่อันนี้แหละที่ซิตี้ก็มองเกมนี้อยู่เพื่อโอกาสเขาจะตัดแต้มนะหลังจากนั้นอาร์เซนอลก็จะไปเตะคาราบาวครับนะในวันส่งท้าย31ตุลา ก็ในการไปเยือนเปสตันนอตแอนในคาราบาวครับรอบ4นะก็ ดูจาก3เกม นะจาก3เกมของแต่ละคนที่จะเจอเป็นแชมเปี้ยนลีก1และเป็นพรีเมียร์ลีก2ผมว่าสิ้นสุดเดือนนี้จ่าฝูงเปลี่ยนแน่นอน <laughs> จ่าฝูงเปลี่ยนแน่นอนถ้าเป็นไปตามรูปเกมจ่าฝูงจะกลายเป็นแมนซิตี้ครับแล้วเราจะขึ้นไปอันดับ2นี่ <laughs> เราจะขึ้นเป็นอันดับ2นะแต่ไม่แน่ถ้าเผื่อลูกได้เสียยิงเยอะๆอาจมีสิทธิ์นะครับขิงขิงขิงนะคาดการณ์แหละนะทุกคนมีการคาดการณ์แหละนะครับก็โปรแกรมก็คงจะประมาณนี้ถือว่า ซิตี้งานเบานะลิเวอร์พูลหนักของเรากลางๆ <laughs> ของเรากลางๆโปรแกรม เอื้อให้ซิตี้จริงๆนะก็เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีครับใน วันสองวันเนี้ยที่เหลือเนี่ยว่าจะมีข่าวอะไรบ้างนะสิ่งที่ เราต้องตามก็คือเรื่องของอัปเดตอาการบาดเจ็บของบูกโยซาก้าซึ่งคงจะต้องรอจากปากของ บอสต้ากลับมาได้แล้วนะ <laughs> หลายคนคิดถึงนะฟังบอสอื่นจนแบบเอียนหูไปหมดแล้วนะบอสต้ากลับมาได้แล้วก็เดี๋ยวคงต้องรอฟังนะครับผมว่าวันอาจจะพฤหัสศุกร์นี่แหละคงมีการมี press conference แล้วก็เราคงจะได้ฟังบทสัมภาษณ์แล้วก็เดี๋ยวจะมานำเสนอกับพี่น้องแล้วกันนะก็คงประมาณนี้สำหรับเช้านี้นะครับมีความสุขกันกับทีมชาติไทยแล้ววันนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่กันนะครับเหมือนเดิมตามปกตินะก็ฝากไว้ด้วยนะอ้อมใจนะครับหมึก คลาสสิกของTeeHuayนะครับ1กล่องครับ100กรัมนะแน่นแน่น แน่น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 อย่างนี้เลยนะ100กรัม320 บาทครับ พร้อมส่งทั่วไทยแต่ถ้าสั่ง3กล่องช่วงนี้นะครับคิดเพียงแค่กล่องละ300 บาทนะก็ฝากสนับสนุนกันด้วยครับไม่มีสารตกค้างไม่มีสารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นเลยสำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayฝากสนับสนุนกันด้วยครับขอบคุณมากๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel อาร์เซนอลแฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับวันนี้เปลี่ยนมุมห้องใหม่อีกแล้ว <laughs> เมื่อวานกลับมา เจ้านายจัดมุมห้องใหม่ให้เฉยเลยนะก็โอเคเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนมุมเปลี่ยนซ้ายเปลี่ยนขวาแหละ <laughs> บ้านเรามันใหญ่แต่ไม่กล้าโชว์เพราะเดี๋ยวจะโดนตรวจสอบ <laughs> แต่มาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆครับไม่มีสีเทาใดทั้งสิ้นบ้านนี้นะครับทุนสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ